แม้เผชิญคู่แข่งเป็นนักร้องระดับโลก ทั้งอาเดนาแกนเด เซเลนาโกเมส และแชมป์ 6 สมัยอย่างจัสตินบีเบอร์ แต่ซูเปอร์สตาร์เหล่านั้นก็ไม่อาจต้านทานแรงสนับสนุนของอาร์มี่หรือกลุ่มแฟนคลับอันเหนียวแน่นของ BTS บอยแบนด์แถวหน้าของเกาหลีใต้ ที่ร่วมกันลงคะแนนโหวตกว่า 300 ล้านคะแนน ทำให้ BTS เป็นศิลปินเกาหลีใต้รายแรก ที่คว้ารางวัล Music Award for Top Social Artist บนเวทีแจกรางวัล Billboard Music Awards ปี 2017
Congratulations!
Thank you. Oh my God, we got the award.
แรปมอนสเตอร์หัวหน้าวง BTS เปิดใจว่า
It's crazy.
รู้สึกภูมิใจกับรางวัลครั้งนี้อย่างมาก
Like we're like purely excited. It's top social artist, right?
พร้อม ขอบคุณไปยังแฟนเพลงที่ให้การสนับสนุน
Social means like
ซึ่งพวกเขาตั้งความหวังว่าจะกลับมาเปิดการแสดงในงาน Billboard Music Awards ในปีหน้าอีกด้วย ก่อนงานจะเริ่ม แฟนคลับของ BTS ในสหรัฐยังสร้างความประหลาดใจให้กับทีมงาน Billboard ด้วยการมารวมตัวกันให้กำลังใจศิลปินคนโปรดอย่างเนืองแน่น พร้อมส่งเสียงเชียร์อย่างพร้อมเพรียง
They love you, so do I.
Top social artist.
รวมถึงการแสดงความยินดีจากศิลปินตะวันตกที่ชื่นชอบในผลงานของ BTS ทั้งนักร้องสาวเฮาซี่ คามิล่า คาเบโล แรปเปอร์ดีไซเนอร์ รวมถึงดูโอสุดดัง The Chainsmokers ความสำเร็จในตลาดเพลงตะวันตกของ BTS เกิดขึ้นในช่วงที่วงแจ้งเกิดในปี 2013 ซึ่งเป็นช่วงที่แฟนเพลงต่างชาติหันมาสนใจวงการเพลง K-POP จากชื่อเสียงของกังนัมสไตล์ ซึ่งเจคอบเดอรอฟ นักวิจารณ์เพลงแวดวง K-POP มองว่า เป็นโอกาสที่ช่วยให้ BTS เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงต่างชาติ ส่วนศาสตราจารย์คิมซุกยังแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียชี้ว่า ความนิยมในเกาหลีใต้ของ BTS มาจากเนื้อเพลงที่สะท้อนสภาพที่เป็นจริงของคนหนุ่มสาวแดนโสม ส่วนดนตรีที่มีความเป็นสากลที่สมาชิกในวงมีส่วนสร้างสรรค์ รวมถึงการสื่อสารกับแฟนคลับผ่านโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง คือปัจจัยที่ทำให้ BTS ได้รับความนิยมในระดับสากล
He has broken the record for the most Billboard Music Awards in a single year. Drake.
ไฮไลท์ของ Billboard Music Awards คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ Drake แรปเปอร์ชาวแคนาดา ที่สร้างสถิติด้วยการคว้ารางวัลในคืนเดียวถึง 13 สาขา ทำลายสถิติเดิมที่อเดล ดีว่าสาวอังกฤษทำเอาไว้ที่ 12 รางวัลเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
Ice blue mink. Tat on my ribs like I do not know what permanent is.
รวมถึงการแสดงของสองดีว่าระดับตำนาน ทั้งซีลีน ดิออน ที่มาโชว์พลังเสียงในเพลง My Heart Will Go On เพื่อฉลอง 20 ปีให้กับซาวด์แทร็กของหนังไททานิก และการแสดงเพลง Believe ซิงเกิลสุดดังของแชร์ ที่มารับรางวัล Icon Award เป็นการแสดงที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงในงาน รวมถึงซีลีน ดิออน ที่เต้นและร้องอย่างสนุกสนานอยู่ด้านหลังเวที